โอเคครับผมวันนี้พี่เนมีเว็บสุ่มเพชร Free Fire จะมาแนะนำนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่ 18 เพชรนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเข้ามาหน้าเว็บนี้ก่อนเลยครับผมเว็บ in game นะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับผมให้กดไปที่สมัครสมาชิกนะครับผมนะก็ล็อกอินด้วย Facebook เลยนะครับผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นให้เรามาหน้าหลักนะครับผมนะแล้วก็กดไปที่สุ่มของรางวัลนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะสุ่มนะครับผมเราก็ต้องเติมเครดิตเข้าไปก่อนนะครับผมนะเติมเครดิตตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็เลือกเติม True Wallet นะครับผมอันนี้เลย แต่พี่เนมเติมเครดิตเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันเลยดีกว่า เราก็กดเลือกไปที่สุ่มของรางวัลเลยครับผมแล้วก็เลือกที่สุ่มของ rare นะฮะ นี่ครับผมนะมีท่าปักธงด้วย เดี๋ยวเราต้องมาลองดูหน่อยแล้วว่าสุ่มหนึ่งครั้งเสีย10เครดิตนะครับผมนะเราจะมาลองดูว่าดวงเราจะดีหรือเปล่านะครับทุกคนโอ้โหครั้งแรกไม่ได้หรือว่าเราไม่มีดวงวะโอเคครับผมไม่เป็นไรเราจะสุ่มต่อไปนะผมนะ10เครดิตก็คือ10บาทนะครับทุกคน ได้มา 172 เพชรครับผมนะ เดี๋ยวพี่เนมจะลองสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมได้มาอีก 3,698 เพชรนะครับผมทุกคน แต่ว่าเราจะได้เป็นบัตร Garena มาแทนนะครับผมนี่ครับผม รหัสบัตร Garena ครับผมให้เราคัดลอกแล้วผมนะ แล้วก็ไปวางในเว็บเติมเกมได้เลยนะครับผม อันดับแรกให้เราคัดลอก UID ของเรามานะครับนี่ หลังจากนั้นให้ผมมาให้เข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมนะครับผมนะ แล้วเราก็ใส่ UID ที่เราคัดลอกไว้เมื่อกี้นะผมก็คือ UID ของเราเองนะครับผม แล้วเราก็เอาเลขบัตร Garena ครับผมมากรอกตรงนี้เลยนี่ครับผมเข้าแล้วครับผม 3,000 เพชรนะครับผมนะ ยังเหลืออีก 1 บัตรนะครับผมของพี่เนมนะครับทุกคนครับผมแล้วกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปเช็คในรหัสเลยดีกว่าครับผมนี่ครับผมเพชรเราก็เข้ามาที่เรียบร้อยโอ้โหเลขสวยมากผม3888นะผมเพชรก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะเดี๋ยวจะเอาลิงก์เว็บไว้ให้ด้านล่างนะครับผมนะใครอยากลองสุ่มก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม 4438095เฮ้ยน้ำตาล
ฮัล
ฮัลโหลครับ
โหล
ตาลครับ
อะไร
มากิน
เฮ้ยเธออย่ากินขนมตอนดึกดี
อยากกินกับน้ำตาลยังเลย
กินน้ำตาลที่เป็นผงอะเหรอ
นี่ไงกินน้ำตาลที่อยู่ข้างๆเราเนี่ย
君の虜になってしまえばきっと。
อ๋อ เธอมีกระปุกน้ำตาลข้างๆตัวเธอเหรอ
โอเค number one ฮัลโหลครับ
อ้าว
ทำไมยังไม่นอนครับเนี่ยดึกแล้วนะเนี่ย
ดึกตรงไหน
โอ้เที่ยงคืนไม่ดึกได้ไงเนี่ย
เที่ยงคืนเดียว
เสียงเป็นอะไรนะ
ใช่นี่ก็เสียงเรานะปกติ
ใช่เหรอ
แล้วส่งเข้ามาทำไมคะ
อ๋อพอดีสุ่มมาแบบหาเพื่อนคุยแบบหาจีบสาวๆอะไรเงี้ย
อ๋อสงสัยไม่ใช่เราแล้วแหละ
อะไรทำไมพูดอย่างงี้น่ะ
ขอโทษพอดีเราไม่ชอบผู้ชายอ่ะ
ไม่ชอบผู้ชาย
ใช่ พอดีเราไม่ชอบผู้ชายอ่ะ
ทำไมไม่ชอบผู้ชาย
ก็แบบมันยังไงไม่รู้อ่ะเขาทำให้เราเสียใจมาเยอะแล้วก็เลยเลือกคบผู้ชายไปแล้ว
อ๋อ เลยมาคบผู้หญิง
ใช่
ยังไงลองคบลองคุยกับเราดูก็ได้ เราหล่อเท่แล้วก็จริงใจไม่เคยไปจีบคนอื่นมั่ว อ๋อพอดีสุ่มมาแบบหาเพื่อนคุยแบบหาจีบสาวๆอะไรเงี้ยคือแบบสาวเยอะสาวติดตึมอ่ะแบบชอบติดสาวครับ
ไม่เอาพอแล้ว
เรา ไม่ชอบผู้ชายจริงเหรอ
ใช่เราไม่ชอบผู้ชาย
งั้นเราแบบขอเล่นมุกจีบสักมุกได้เปล่า
ไม่เอา
มุกนึงอะ
ไม่เอา
นิดนึง
อะไรนิดหนึ่ง
นิดนึง
ไม่
งั้นที่บ้านเธอฝนตกป่ะตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะก็ไม่ตกนะ
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มี ฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าจะหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนพลอยลงมา
เธอร้องเพลงทำไมอ่ะ
เอาก็ร้องให้ฟังไม่ได้เหรอ
อ๋อ ร้องเพลงให้เราฟังเหรอ
เอาก็อยู่ด้วยกันสองคนนะแล้วแบบเนี้ยพอจะเปลี่ยนใจเธอได้ไหม
อ๋อ เปลี่ยนใจให้เราไปชอบผู้ชาย
ใช่ได้ปะล่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้อีกแล้วต้องได้แล้วแหละงั้นเราขอเฟซได้เปล่า
ฮะ
งั้นเราขอเฟซได้เปล่า
เฟซเราเหรอ
ใช่ใช่
เอาไปทำไมอ่ะ
แล้วก็จะเอาไปคุยไง
นี่เฟซเรา เธอ add มายังอ่ะ
แน่ที เอาอะไรนะ
เธอ add มายัง
อ๋อแอปไปแล้วแอปไปแล้ว
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ
อะไร
พรุ่งนี้อะว่างเปล่า
ทำไมอ่ะพรุ่งนี้ก็ว่าง
พรุ่งนี้ตอนเย็นน่ะ
ตอนเย็นตอนไหนอ่ะดึกๆเหรอ
ใช่ก่อนจะนอนน่ะ
ทำไมอ่ะ
ร้องเพลงให้เราฟังได้ไหม
เฮ้ยแฟนเธอจะไม่บ้าเหรอ มีแฟนไหมอ่ะ
เราไม่มีแฟนแล้วเธอล่ะมีแฟนยัง
ไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราโทรไปหานะ
อ๋อ โอเค
อายุเท่าไหร่เนี่ยถามอายุก่อน
อายุ16
เฮ้ยเสียงน่ารักจัง
แล้วอายุเท่าไหร่คะ
อายุ19ครับ
อายังไม่ถามชื่อเลย
เราชื่อนุ้ยหนุ่ยไง
อ๋อทำไมชื่อเกมชื่อเมย์อ่ะ
อ๋อเป็นชื่อย่อ MAY เท่ากับนุ้ยหนุ่ย
นี่เธอหลอกเราปะเนี่ย
ไม่ทองงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะโอเคไหม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรหานะครับ
โอเคค่ะอุ้ยกดผิด
อุ้ยบ๊ายบายครับ
ไม่มาค่ะ
บ๊ายบายครับอุ้ยกดผิดบ๊ายบายครับ
ก็มีเหมือนกันแหละ
เอาแล้วไงเหรอฮะ เอาแล้วไงเหรอฮะ
เดี๋ยวไม่ได้เจอไว้อะดิ
งับปะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายครับ
โอเคครับผม
เอายุบก่อนกูอีก 0187157
โอ้ my god
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ดูดิ
อ๋อเสียงคุณหล่อมากเลยครับ
ธรรมดาครับผมปกติ
โอ้เบอร์ไหนครับเนี่ย
เบอร์ไหนเนี่ยแล้วมันมีเบอร์บอกเหรอ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อ
ตึง
ชื่อ DS1 May ครับ
อ๋อเล่นในคอมใช่ไหมเนี่ยได้ยินเสียงกดเมาส์ด้วย
ไม่ครับผมเสียงเครื่องคิดเลข
โอ้โหคิดเลข เล่นไหมครับผม
เราไม่เล่นอ่ะเราแบบสุ่มหาสาวเฉย
โอ้ หาสาวซะด้วย
ใช่เพราะว่าเราไม่ใช่คนแบบคนหม้อหรือคนติดอะไรพวกนั้นนะเราแค่หาสาวเฉย อ๋ออันนี้อ๋อนี่ผัวเออนายชื่อเวฟใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
อ๋อ
ค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋ออันนี้ผัวชื่อเวฟเนี่ยผัวไม่อยู่ใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
เฮ้ยยะ
หวานเจ้าเลยแน่
เฮ้ยหวานปากเลยดิเพื่อน
โอ้โห
ฮัลโหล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 เธอชื่ออะไรอ่ะผัวชื่อเวฟอ่ะ
พี่นุ่น
ชื่อนุ่นชื่อนุ่นแล้วนุ่มไหมครับ ต้องโดนละ
เย็นครับเดี๋ยวเพื่อนผมจะ
ต้องโดนหน่อยละสักป้าบหน่อยนี่สักป้าบสักป้าบ
โอ้ย
ฮัลโหลครับนุ่น
ฮะ
ผัวไม่อยู่หนูร่าเริงไหม จีบแป๊บเดียวเออจีบแป๊บเดียวจีบแป๊บเดียวได้แล้วก็เสร็จเลย
ฮะ ใจเย็นนายนี่ประเภทไหน
เออเองอะเองเป็นแค่เพื่อนนะเองเงียบๆไป
โอ้โห
ฮัลโหลครับนุ่นครับถ้าเกิดเป็นนุ่นเนี่ยรอยบนอากาศมันนุ่มไหมครับ
ก็น่าจะนุ่มแหละทำไมอ่ะ
อ๋อไม่อยากแบบไม่อยากรู้ว่าบนอากาศอะอยากรู้บนที่นอนมันจะนุ่มไหมอุ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
เราถามอ๋อถามเธอไม่ตอบเธอเราขอจีบเธอได้ปะ เฮ้ยแป๊บเดียวไอเว็บไม่อยู่ไม่เป็นไร
คอน เป็นคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย
มาคอนเทนต์อะไร
อุ้ย
ล่าแต้ม
เอาถามว่าจีบได้ปะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้
ก็ต้องได้สิวะได้เปล่า
ไม่อืมทำไมล่ะ
ขอโอกาสจีบหน่อยได้ไหม
กันด้วยคน เล่นอะไรกันนะพี่
เฮ้ยเตะออกดิ
ใจเย็นน้องเข้ามาดี
เตะ เตะออกไป
สงสารน้อง
เตะออกไป
สงสารน้องก็จังเลยเนี่ย
สงสารน้องที่จะมาโดนคนดุอย่างเงี้ยน่ากลัววะ
ฮัลโหลพร้อมจะโดนจีบยังอะพร้อมโดนจีบยัง
ไป
พร้อมยัง
ไป
พร้อมยัง
พร้อม
อย่ามา
จ้าจ้าจ้า
เอาเลยครับ
ผมนั้นเป็นโจรได้ยิงคุณหรอกผมใส่เอ็มมองเอาเป็นมาจอ ให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณรีบเก็บไว้นานไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายแต่อยากจะเป็นผู้รัก
ใช่
เฮ้ย ให้คุณรีบส่งมานะ นี่คือการปล้นที่จะไม่มีข้อแม้โอ้ยทำไมมองตาเริ่มแพ้
สุดยอดเลยครับ
ฮะ ติดไปหนึ่งดอกบอกเลยติดไม่ติด
อะไร
ติดไม่ติดติดไม่ติด
อืม
อ้าวติดไม่ติด
อืม
ติดไม่ติด เธอตอบว่าติดเอาใหม่นะ3 2 1ติดไม่ติด
อ่ะติดก็ได้อ่ะ
น่าอยู่แล้วก็อยู่แล้วครับน้องๆก็คือไม่เคยจีบใครพลาดแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ รักนะครับรักน้องนุ่นนะครับ
ครับผม
รักที่สุดเลย
โอเคครับ
<laughs> ไปละ อยากรู้บนที่นอนมันจะนุ่มไหมอุ้ย